นะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของ ถนนหนทางการคมนาคมแล้วก็การของการเรียนในโรงเรียนของอบจ.ก็ได้ นะครับโดยเอาเจ้าของภาษา ครูอังกฤษการจังหวัดอุดรธานี ช่วยเป็นบ้านพักผู้พิพากษาทางด้านทิศเหนือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะที่ทำการ ไปยกวิเชียรขาวขำท่าน อยากจะสร้างหอประชุมขนาดใหญ่ได้มีการประสานไว้แล้วนะครับแต่ก็กำลังดำเนินกีฬาเรื่องของการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนาปังแต่บังเอิญปีนี้มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง สถานการณ์เป็นใจน้ำดีจากนั้นนะครับก็ได้จัดต่างที่จัดงานทั้งหลายทั้งปวงนี้เราก็ได้ส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆเรียนกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน
นายกทำการแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนการงานทั้งหลาย จะสรุปที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีนโยบายแผนงานให้สอดคล้องกับจังหวัดในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัด นะครับเป็นแผนแม่บทข่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในขณะเรื่องที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดหรือที่เรียกว่าประธานคลัสเตอร์คือตัวผมเองเป็นประธาน คลัสเตอร์ในอีกคณะผู้บริหารของกลุ่มจังหวัด ซึ่งงบประมาณจังหวัดนี่ก็จะ นำมาจากแผนพัฒนาอำเภอ